ก็ตอนนี้นะคะวนก็กำลังจะเอาโบชัวไปแจกที่บิ๊กซีนะคะ ตลาดนัดหน้าบิ๊กซีก็จะมีตลาดนัดทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์นะคะ แล้วบนก็กำลังวางแผนที่จะไปถวายพระต้นเดือนนะคะ ก็มีเมนูพิซซ่านะคะ แล้วก็ ส่วน คือมีน้องผู้นำบุญนะเขาก็ทำเป็นเมนูส้มตำกุ้งใหญ่นะคะ เป็นเมนูส้มตำกุ้งอะค่ะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจก็ ออเดอร์แล้วก็สั่งไปถวายพระได้นะคะ เพราะว่าน้องเขาไม่มีหน้าร้านค่ะ ก็เราก็ต้องติดต่อกับน้องเขาแล้วก็สั่งเป็นออเดอร์ให้เขา เราอาจจะนำไปถวายพระเอง หรือว่าให้เขาถวายให้เราก็ได้ ให้น้องเขาถวายให้เราก็ได้นะคะ ก็เราก็โอนปัจจัยไปค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจก็ทักมา เอาข้อมูลที่ของน้องเขาที่บนได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ถวายภัตตาหารพระด้วยฝีมืออันประณีตแล้วก็สำหรับเป็นผู้นำบุญเป็นน้องผู้นำบุญที่ตั้งใจทำถวายพระจริง ๆ ด้วยนะคะ ค่ะ สาธุค่ะ